เกาะค้างคาวกับมาเกาะค้างคาวกับเกาะเกาะกุดีจะอยู่ใกล้กันมันจะเป็นระหว่างนะครับดำน้ำเสร็จเราก็จะไปจบทริปกันที่เกาะขามและเกาะเกาะกรวยนะครับเกาะขามเกาะกรวยเนี่ยมันจะใกล้กันเช่นกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้น้ำมันกำลังจะลงนะครับช่วงเดือนนี้น้ำมันแห้งมากพอน้ำแห้งมันจะเป็นทะเลแหวกมันสามารถเดินถึงกันได้นะครับแล้วก็เราจะจบทริปที่นั่นนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนโปรแกรมนะครับอันนี้ตามตามแล้วแต่สะดวกลูกค้าสะดวกได้เลยนะครับบอกพี่ได้เลยนะครับแล้วก็ ส่วนรูปถ่ายนะครับรูปใต้น้ำนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่พี่ถ่ายให้ได้นะครับไม่ต้องห่วงไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับลูกค้าทักเข้าไปได้ในเพจนะครับขอรูปจากแอดมินได้เลยนะครับเพจของเราก็คือ Sea King นะครับ S E A K I N G พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับขอแค่กดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วก็คอมเมนต์ให้เราบ้างแค่นั้นก็พอนะครับพี่ชื่อกอล์ฟนะครับเป็น butler ประจำเรือนะครับแล้วก็บรรดาผัวพี่ก็คือนะครับน้องเคนะครับ